โอ้ย สวัสดีค่ะ ร้อน ร้อนร้อน พ่อใหญ่ตีก็ไปไม่มากินข้าวก่อนนะคะเด้อ แกมาให้แกกินคนเดียว ผัดพริกแกง ถั่วฝักยาวใส่หมู ทอดไข่เจียวใส่มะเขือ แล้วไปเอาช้อนช้อนส้อมกัน ลงมือแล้ว สงสัยจะตีสองรอบไปจ้ะตีเสร็จก็จะไปกินกาแฟกับเพื่อน ไม่เห็นมา นู่นแหละเที่ยงครึ่งหรือบ่ายโมงนู่นแหละ สิบเอ็ดโมงแล้วสงสัย สองรอบมันเลยจ้ะ แกชวนแนทอยู่แนทไม่ไป แต่ว่าเธอไม่ไปหาเพื่อนเธออยู่สนามกอล์ฟเหรอนั่งรอฉันอยู่สนามกอล์ฟ กินอ่าซื้อนั่นซื้อนี่กินกับเพื่อน แนทบอกอยู่บ้านดีกว่า ไม่ไปหรอกฉันไม่ไป ไปเลยกินแล้ว ให้บอกซิมบ้า อาบน้ำให้แล้วยังกวนอยู่ ไม่เกียจไปนั่งเฝ้าไม่เกียจไปนั่งรอ ถ้าเราตีเออโอเคอยู่ให้ไปนั่งเฝ้านั่งรอโอ้ยขี้ค้านอยู่บ้านดีกว่า มาเด้อค่ะเด้อกินข้าวเที่ยง ตอนบ่ายว่าจะไปซื้อของโลตัสจะไปไหวไหมถ้าไปไม่ไหวก็ไปพรุ่งนี้ดูเลยจ้ะเพราะว่าแกตีกอล์ฟแล้ว แกจะเจ็บขา ขี้เกียจให้แกไป ไม่ชอบกินแบบนี้เลยแต่ไม่ค่อยชอบ อะไรหมูไก่อะไรเยอะแยะชอบกินผัก เพราะเน็ตโตมากับ อะไรพ่อที่สอนกินผักกินอะไรอะ ตอนเด็กๆเน็ตทำสวน ผักเนาะจะขายผักตามตลาดนัดแม้แต่ตอนอยู่ระนองช่วงที่ว่าเน็ตยังเด็กน้อยอยู่สิบขวบสิบเอ็ดขวบเนาะ พ่อแม่ปลูกผักขายตัวเองก็เลยกินติดมาตั้งแต่นู่นเลยจ้ะ นึกถึงชีวิตสมัยเด็ก ลำบาก พ่อเผาถ่านขาย หาบลูกขึ้นเขาสองสามลูกชีวิตคนใต้เนาะ แม่หาบสัมภาระจัก หม้อหุงข้าวมั่งเสื้อผ้ามั่งอีปาถะแม่จากชีวิตแน่นละลำบากเด้อ ข้ามเขาสามลูกสี่ลูกไปเก็บกาแฟรับจ้างตัวน้อยๆแหละๆดำๆซะละ เดินตามแม่ พ่อ พาฝ่าดงพงไพรไป คิดเอาโลดเด็กอายุเก้าขวบแปดขวบทำกับข้าวกินเองเดินข้ามลูกเขาสี่ห้าลูกไปกับแม่กับพ่อรับจ้าง พี่สาวแนทเพิ่งจะมา กลับมาอยู่บ้านตอนเขามีลูกอะตอนวัยรุ่นเขาไม่ได้มาอยู่กับ พ่อแม่แนทนะ เขาไปอยู่กรุงทงกรุงเทพเสพศรีวิไลหนึ่งมีแต่แนท ที่อยู่กับแม่กับพ่อมากกว่าเพื่อน พี่ชายเขาจบมสามเขาก็ไปอยู่เกาะสมุยเลยนะจ๊ะทำงานผสม อะไรอะ เหล้าอยู่ในรีสอร์ทของฝรั่ง เพราะว่าแก เป็นคนขี้ร้อนแกไม่สู้งานหนักเขาไปกันหมดก็จะเหลือแต่เน็ตเพราะเน็ตห่างจากพี่คนโตหกปีพี่คนที่สองห้าปี ลูกลุงแม่จ้ะ พอเอิญลูกหลง ห่างจากพี่คนโตหกเจ็ดปี เป็นอย่างที่ว่าลูกหลงเตี๋ย พ่อแม่แนทฝังเข็มแม่จ้ะ ฝังเข็มแล้วยังมีแนทไหม เขาก็เลยเอิ้นลูกหลง อันแถวสมัยตะกี้ ห้าหกสิบปีที่แล้วเนาะเขาพูด ว่า ลูกหลงลูกเด็กผีทำไมถึงว่าอย่างนั้นคือ เน็ตเอาตีนออก เอาตีนออกพอออกมาจากท้องแม่แล้วเน็ตไม่หายใจตัวเขียว ทำยังไงก็ ไม่ฟื้น จนแม่กับพ่อหมดหมดความสามารถที่จะเอาเน็ตคืนมาได้แล้วเนาะจ้ะก็ตอนที่ เพราะว่าสำลักน้ำคำไหมเขาเอิ้นตัวเขียวมาแล้วนะไอตีนเอาตีนออกมันยากอยู่แล้วเนาะจ้ะแล้วข้อตำแยด้วย พ่อแนทเป็นหมอตำแยเอง กว่าแนทจะออกมาได้คือแนทสำลักน้ำคำแล้วอะไรนะเขาเรียกลกเหรอพันพันคอมาเลยทำให้เน็ตหมดลมหายใจตั้งแต่อยู่ในท้องแม่พอออกมาก็คือเน็ตช็อกตาค้างแล้ว พ่อก็เลย พยายามล้วงพยายามทำทุกวิถีทางแต่เน็ตก็ไม่ฟื้น แม่เน็ตก็ร้องไห้พี่ก็ร้องไห้เลยจ้ะเขาก็เลยตัดสินใจพ่อเลยบอกว่ารออีกครั้งหนึ่งถ้าเขากลับมาก็คือเป็นลูกเราถ้าเขาไม่กลับมาก็ถือว่าเขาไม่ใช่ลูกเราเกก็เลยจับขาเน็ตสองข้าง ฟาดเข้าต้นกล้วย เราอธิษฐานเนาะจ้ะก่อนที่พ่อจะฟาดคือพ่ออธิษฐานก่อนว่า เน็ตอายุสิบห้าปีเน็ตต้องบวชชีหรือทำอะไรก็ได้ใส่ชุดขาวไปไปนั่งสมาธิ สวดมนต์ข้ามปีหรืออะไรก็ได้แต่ต้องใส่ชุดแม่ชี ว่าเขาอายุสิบห้าปีเขาจะบวชหรือเขาจะต้องทำอะไรในพิธีกรรมที่อยู่ในชุดขาวเลยจ้ะแล้วแกก็จับขาเน็ตฟาดเข้าต้นกล้วยเอาหัวด้วยจ้ะ ฟาดเต็มแรงเนี่ยคือคือครั้งสุดท้ายแล้วพ่อบอกถ้าได้คืนก็คืน ปรากฏว่าฟาดไปสองครั้งพี่น้อง ให้คืนแม่จ้ะ เน็ตก็เลยเขาเลยเรียกเน็ตกันทั้งหมู่บ้านว่าเด็กผีเพราะตายแล้วฟื้น คือความรู้สึกของเน็ต พอเน็ต โตขึ้นมามันเหมือนกับ มีคนตามปกป้องคุ้มภัยเน็ตตลอดนี่เน็ตไม่ได้พูดเล่นเลยจ้ะใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่ว่าความรู้สึกเน็ตคือเน็ตสัมผัสเขาได้เนาะจ้ะเนาะ แล้ว ชีวิตเน็ตเนี่ยขรุขระมาตลอดตั้งแต่เด็กที่เน็ตบอก ตามพ่อตามแม่รับจ้างข้าม ลูกเขาสี่ห้าลูกเดินตีนเปล่าด้วยนะเน็ตไม่ใส่รองเท้า คือทำอะไรไม่เหมือนเด็กทั่วไปไหม รองเท้าก็ไม่ใส่ เหยียบนงเหยียบน้ำเน็ตก็ไม่เจ็บนะเน็ตวิ่งผ่าเลยนะ เน็ตก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ฉายาที่เขา ให้เน็ตมาตั้งแต่เด็กเนาะฉายาเด็กผีตายแล้วฟื้น มันอยู่แล้วแต่คนเชื่อนะจ๊ะแต่เน็ต ตายสองรอบแล้วนะ ฟื้น ครั้งที่สองไปไปงมหอยกับเพื่อนรู้ว่าตัวเองว่ายน้ำไม่แข็ง จมน้ำ จมน้ำถึง ท้อง อ่า พื้นพื้นอะไรบ่อบ่อแมคโครที่เขาขุดนะจ๊ะว่าลึกไม่ลึกจนถึงพื้นเลยเนี่ย จนเน็ตฝันแล้วว่ามีมือหนึ่ง มาลองเน็ตเป็นสีทองแล้วเขาตบเน็ตขึ้น นั่นครั้งที่หนึ่งเลยจ้ะที่เน็ตโตแล้วเน็ตเกือบเน็ตอ่า เกือบตายแล้วมีคนมาดันเน็ตขึ้น คือเน็ตปล่อยแล้วปล่อยตัวเองลงกับ น้ำแล้วคือว่าตายแน่ๆ หลับตาแล้วจ้ะ พอจะถึงท้อง ใต้ดินนั่นแหละมันมี มือเหมือนมือกับมือพระสงฆ์หรือมืออะไรพระพุทธรูปแต่สีทอง มาลองแล้วดันเน็ตขึ้น คือเน็ตแบบสลึมสลือเหมือน หลับครึ่งไม่หลับครึ่งนั่นแหละ ตอนนั้นอายุประมาณสิบ สิบสามแล้ว พอเน็ตมากลับมาบ้านแม่เลยว่าอย่าลืมคำที่พ่อบนไว้นะสิบห้าปีต้องบวช เน็ตก็เลยบอกไม่ลืมหรอก พอมาอีกครั้งหนึ่งช่วงอายุ สิบหก สิบห้าย่างสิบหก เน็ตยังไม่ได้บวช เป็นไข้ไอไหมล่ะ ชักตาค้างกัดฟันแล้วหลับ ดิ้นหลับแล้วฝันว่าตัวเองปั่นจักรยานไปหาเหว ล้อหนึ่งตกเหวแล้วแม่จ๋าแต่ล้อหลังยังไม่ตก ได้ยินเสียงคนเรียก เป็นหมอกสีขาวอันนี้แล้วแต่คนจะเชื่อไม่เชื่อนะเป็นหมอกสีขาวเน็ตเห็นเป็นหมอกสีขาวข้างหลัง แล้วล้อจักรยานเน็ตตกไปข้างหนึ่งแล้ว กำลังจะปั่นลงไป ได้ยินเสียงคนเรียก ว่าให้กลับมา กลับมา เน็ตก็เลยตื่นเห็นพี่ชายกับแม่นั่งร้องไห้เขย่าอยู่ พยายามเรียก พอเน็ตฟื้นจาก ครั้งนั้นเลยจากครั้งล่าสุดเน็ตก็เลยไป สวดบวช อะไรนะสวดมนต์ข้ามปีใส่ชุดสีขาว แก้บนให้เพื่อน คือ มันก็เชื่อยากเนาะถ้าใครไม่เจอกับตัวเอง เขาว่าเพื่อนพยายามจะมาเอาเน็ตกลับเพราะว่าเน็ต พ่อเน็ตได้บนไว้แล้วแต่เน็ตยังไม่ได้ทำ ก็ยังถือว่าเน็ตยังมีมีบุญเขาว่ายังมีบุญเขา เอาไปไม่ได้ คือ พูดง่ายๆคือเจ้ากรรมนายเวรอะไรจ้ะเขาพยายามตามมาเอาเนาะ นี่มา พากินข้าวแล้วพูดไปแล้วมัน ก็แล้วแต่อันใครจะ พิจารณาด้วยแต่ว่าเน็ตเจอกับตัวด้วยแต่เด้อ นั่นแหละจ้ะฉายาที่เป็นที่มาของเน็ตเขาเรียกเน็ตตั้งแต่เด็กว่าเด็กผี แล้วเกิด วันอังคาร ตอนกลางคืนด้วยมันก็เลยแข็ง ประมาณแม่บอกประมาณทุ่มสองทุ่มเลยจ้ะวันอังคาร พากินข้าวแล้วก็มาเล่าประวัติเจ้าของ ทุกวันนี้เนทกลับไปบ้านนะยังถามแม่เลยแม่ คอยเป็นเด็กเด็กผีอีหลีบอก แม่ก็เลยว่า สมัยตะกี้อาจจะใช่ เพราะเน็ต ตายแล้วฟื้นแล้วมันมีหลายครั้งแล้วที่เน็ต เจออุบัติเหตุแบบนี้นะจ๊ะ แต่เดี๋ยวนี้คือ การแพทย์มันเจริญแล้วเนาะเมื่อก่อนมันไม่มี ทำเองหมด เด็กที่เอาเท้าออกออกยากอยู่แล้วแม่จ๋าเพราะว่าติดตรงนี้เนาะ ไม่ได้เอาหัวออกถ้าหัวออกคือเราดึงทีเดียวออกแต่นี่เขา มันติดปีก อืม เอาแก้วมาใส่ก่อน เขากินแอลกอฮอล์แล้วนั่งกินน้ำเขียว น้ำหนักขึ้นได้นะพี่น้อง เอาละค่ะเน็ตมาทักทายแล้วก็พากินเนี่ยแหละเดี๋ยวตอนเที่ยงพ่อไอพ่อใหญ่มาเนี่ยก็จะ ทำจัดขึ้นโต๊ะให้แก ก็ได้กินคนเดียวเลยจ้ะเพราะแกบอกแล้วว่า ถ้าแกเก็บไอแกกลับมาช้าก็ให้กินก่อน เพราะว่าแกไม่รู้ว่าแกตีรอบเดียวหรือสองรอบแนก็บอกเออเอาที่สบายใจนะว่าอย่างสี่ล่ะ หิวในแนก็บอกถ้าเน็ตหิวเลยเนก็จะทำกินก่อน จังหน่อยก็สิเบิ่งหนังทาเพื่อนได้จ้ะบัดเนี่ย ไปแล้วค่ะ ส่งท้ายวันสงกรานต์นะคะขอให้มีความสุขทุกคน ไม่ว่าทั้งในประเทศต่างประเทศหรือปปลาวหรือ ที่ไหนก็แล้วแต่ภาคตรงภาคใต้เหนืออีสานเนาะแต่เนาะ วันนี้วันที่สิบห้า วันสงกรานต์วันสุดท้ายก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเนาะจ้ะ สุขภาพแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้เข้ามาใกล้เนาะจ้ะเนาะสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ